But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
สวัสดีตอนเช้าเนาะค่ะเพื่อนพี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เมียฝรั่งเยอรมันวิไลแม็กซ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะเช้านี้ก็แดดดีอากาศดีค่ะอ้าวเรือหายไปไหนหมดเนาะค่ะเนาะเมื่อวานตอนแลงๆเรือเต็มค่ะมื้อนี้ก็มีเรือออกไปเขาเจ้าก็สิไปล่องไปมองเรื่อยๆเนาะค่ะสำหรับเรือล่องเนาะค่ะเนาะแต่สำหรับเรือที่รอรับคนเที่ยวเนาะค่ะเนาะก็ยังอยู่อยู่ค่ะ แต่ลุงที่วิไลไปกับเรามื้อนี้เรามีงานเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่แรกเราว่าสิพาไปอ่าชมถ้ำอีกถ้ำหนึ่งแต่บ่ฮู้ว่าเราสิมายามใดเนาะค่ะ แกจะให้พาไปฟรีๆเนาะค่ะนิดๆหน่อยๆ <laughs> เพื่อเพื่อแบบว่าเพื่อความรู้จักกันเพราะว่าหมู่บ้านที่เราพาไปก็อ่าจริงๆต้องจ่ายเพิ่นหกร้อยค่ะแต่วิไลจ่ายให้เพิ่นเป็นเจ็ดร้อยเนาะพ่อใหญ่บอกให้ทิป คนสวยเราเดินมาแล้ว <laughs> แม่ครัวคนสวยประจำหาดของเรา <laughs> เออพูดนะคะพี่น้องคะ เมื่อกี้ก็มีสปีดโบ๊ทเข้ามาเนาะค่ะเนาะนะคะสปีดโบ๊ทเข้ามาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นอ่าสปีดโบ๊ทรับนักท่องเที่ยวนะคะมื้อนี้ก็มีหลายนักท่องเที่ยวค่ะมีเข้าแล้วก็มีออกเนาะค่ะเนาะ มีมาล่อขึ้น ล่อขึ้นไปเที่ยวเกาะแล้วก็ ล่ออ่า ทยอยเข้ามาเกาะนะคะทยอยเข้ามาพักแล้วก็มี มีแบบออกไป รับมาแล้วก็ รับออกไปเที่ยวนะคะ หรือว่ารับออกเดินทางกลับไปก็มีนะคะ แต่แต่ที่เห็นพายกระเป๋านะแต่ส่วนมากอะ พายกระเป๋าใบเดียวใบเดียวคือเขาไปสปีดโบ๊ทอะไปไปไปเกาะเนาะค่ะเนาะแต่อันก็ ที่เห็นนั่นก็เป็นแค่ว่าอ่านักท่องเที่ยวทยอยเข้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่เกาะมุกเนาะค่ะอีกวันที่เกาะมุกเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลมื้อนี้วิไลออกมาก่อนพ่อใหญ่เพราะว่าหยังเพราะว่าวิไลเสร็จธุระก่อนพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะแล้วพ่อใหญ่ก็อยากนั่งจุดนี้จุดเดียว <laughs> จุดเดียวที่พ่อใหญ่ชอบคือใต้ต้นมะพร้าวเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะใต้ต้นมะพร้าวต้นนี้แหละค่ะมุมนี้คือไม่ต้องเอาร่มเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเวลาเราจองน้องเขาก็จะเอาร่มเล็กมาปักไว้ให้ค่ะเพราะว่า เพราะว่าย่ามมื้อแลงยามตะเว็นตกดินมันก็สิส่องหน้าก็อาศัยร่มอันน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะร่มใหญ่เราไม่ต้องการคือคือพ่อใหญ่บ่มักออกไปนั่งจั่งซั้นนะคะพ่อใหญ่ว่ามันร้อนพ่อใหญ่เราเป็นฝรั่งก็จริงแต่ว่าพ่อใหญ่เราบ่เป็นฝรั่งที่แบบอาบแดดนอนอาบแดดคือเขาเจ้าจั่งซี้แหมค่ะพ่อใหญ่คือว่าร่มตรงไหนมีมีใต้อ่ามีร่มไม้เย็นเย็นตรงไหนพ่อใหญ่เราก็มักนั่งมักใต้ร่มใต้ต้นไม้เพราะว่าเราว่ามันเย็นดี มันก็นั่งอยู่ในทะเลเหมือนกันการที่แกออกแดดไปว่ายน้ำแกก็เจอแดดแล้ว แต่จะให้แกไปนอนแช่แดดตลอดเหมือนคนอื่นแกไม่ทำเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่า อ่าคำว่าเรากะ ฝรั่งส่วนมากเขาเจ้าก็ย้าน อ่าเรื่องผิวหนังเนาะเพราะใหญ่เราเป็นคนผิวที่แบบขนาดโดนแดดมื้อเดียวที่ไปล่องเรือพี่น้องคะลอกบ่ทันเซาแล้วว่ายามลงน้ำมันแสบเนาะค่ะ นี่ค่ะรอบๆหาดฝรั่งหรือว่าอ่าชารีบีชเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก่อนจะไปดูตะเวนตกดินพี่น้องคะก่อนที่วิไลจะพาพ่อแม่พี่น้องไปชมอีตะเวนตกดินงามบ่งามเนาะพี่น้องเนาะวิไลก็ขอเว้าก่อนวิไลก็ขอคุยกับพี่น้องก่อนอยากเว้าเมาม้อยแม่ค่ะ <laughs> ระเบิงหน้าวิไลนะคะพี่น้องคะระเบิงอีดำตับเป็ดเนี่ยค่ะดำกะดำกะซามเถาะดำแล้วสวยนะคะเนาะ <laughs> ดำแล้วงาม <laughs> เว้าก็เป็นตาอยากหัวเนาะพี่น้องคะมื้อนี้ก็มีฝนตกน้อยนึงค่ะพี่น้องฝนตกแล้วก็ฝนลงลิ้นฝรั่งกันนี้หมดแล้วค่ะแต่ว่ากับบรรยากาศก็โอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวยางไปเบิ่งอีตะเวนจะเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องคะ เบิ่งอีตะเวน งามๆแม่นบ่ค่ะสำหรับคำนี้สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องคะวิไลก็พาพ่อแม่พี่น้องมาที่อ่า เกาะมุกนะคะเนาะเกาะมุกแล้วก็คือว่าการเที่ยวในภาคใต้ของวิไลกับพ่อใหญ่นี่ก็มาถึงวันนี้เราอยู่ที่นี่มาก็สี่หามือแล้วเนาะพี่น้องคะวิไลกับพ่อใหญ่มาถึงมืออยู่นี่กะสี่หามือแล้ววันนี้เป็นอีกวันหนึ่งของการเที่ยวเกาะมุกนะคะพี่น้องคะอ่ามื้ออื่นวิไลกับพ่อใหญ่ก็สิเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อที่จะไปรับพี่สาวของพ่อใหญ่มานะคะเนาะเพื่อที่จะไปรับพี่สาวของพ่อใหญ่แล้วก็เพื่อนของพ่อใหญ่นะคะเพิ่นจะเดินทางมานะคะเนาะวิไลกับพ่อใหญ่จะไปพักอยู่กรุงเทพจะไปพักอยู่กรุงเทพอีกมื้อนึงค่ะพี่น้องคะมื้อที่สองกับพี่สาวพ่อใหญ่ก็เดินทางมาโอ้บ่แม่นบ่แม่น <laughs> วิไลเว้าผิดค่ะพี่น้องคะคือว่าเดินทางพรุ่งนี้เดินทางไปเพราะวันมื้อลืนเนาะค่ะก็แม่นแล้ววิไลก็เว้าถูกแล้วเนาะก็เว้ากลับไปกลับมาแก่แล้วจังซี่แล้วพี่น้องคะแก่แล้วสมองมันเบลอนะคะเนาะการเที่ยวตลอดตลอดภาคใต้บ้านเราเนาะค่ะเนาะวิไลก็ตีมาจากขอนแก่นพอละค่ะพี่น้องคะขอนแก่นก็มาเกาะจำเกาะจำแล้วก็มาเกาะลั่นตาเกาะลั่นตาแล้วก็มาเกาะมุกเนาะค่ะพี่น้องคะ แต่เขาบอกนะคะวิไลบ่เคยเที่ยวแบบว่าวิไลบ่เคยเที่ยวแบบว่าอยู่เกาะโดนๆจังซี่จักเทื่อเนาะค่ะส่วนมากวิไลจะมากับพ่อใหญ่ครั้งก่อนก็สิหลังล่าสุดเนาะค่ะเมื่อปีสองพันสิบเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะปีสองพันสิบเก้าวิไลมากะวิไลมาก็เอ่อไปแค่อ่าอ่าวนางเนาะค่ะเนาะไปอ่าวนางแล้วก็เที่ยวเอ่อ เอ่อเที่ยวล่อนๆๆๆแบบว่าคือแบบว่าไปไปทริปเนาะค่ะไปทริปแบบว่าเช้านี้เช้านี้ไปเกาะนั่นเกาะนี่เกาะนี่เกาะนั่นจังซี่แหละค่ะพี่น้องคะไปไปไปเกาะแล้วก็ไปตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นก็กลับคือกับตอนที่อ่ะมาเจอเพื่อนพ่อใหญ่อยู่เกาะจำละค่ะพี่น้องคะแล้วก็คือก็ล่องไปเกาะนี่เกาะนั่นเกาะนั่นแล้วก็ไปล่องเล่นน้ำว่ายน้ำเบิ่งปูเบิ่งปลาแล้วเรียบร้อยแล้วก็กลับโรงแรมก็เป็นจังซั่นก็มาที่นี่ก็มาอยู่นี่ไปอยู่เกาะลันตาหลายมื้อแล้วก็มาอยู่นี่ก็หลายมื้อเนาะค่ะพี่น้องคะเราก็มาตั้งแต่วันที่ วันที่แปดนะคะเนาะพี่น้องเนาะวิไลเดินทางมาจากแต่วันที่แปดเนาะค่ะเนาะจนถึงวันนี้ก็อู้ <laughs> หลายอาทิตย์คือกันเนาะพี่น้องคะแต่เขาบอกนะคะพี่น้องคะตัววิไลนี่ ยิ้มเห็นแต่แขวนะคะพี่น้องคะ สมือนี่เป็นอีดำตับเป็ดละค่ะ ที่เอิญวิไลเยอะเยอะเอิญวิไลงามเยอะค่ะบาดนี้เอิญวิไลดำตับเป็ดนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าหยังดำไปหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะแหลกกายตายแล้วค่ะก็คือวิไลว่าแล้วค่ะพี่น้องเนาะมาจากเมืองนอกถ้าบ่อ้วนกระดำ <laughs> คือแบบว่าพอมาหอดเมืองไทยเราเป็นสีค่ะพี่น้องค่ะพอมาหอดเมืองไทยปุ๊บวิไลก็จะขาวว่าได้เกินอาทิตย์หรอกค่ะพอถึงประมาณหลังอาทิตย์หลังกระดำเป็นอีดำตับเป็ดแล้วค่ะพี่น้องค่ะแต่ทางว่าเนาะค่ะเนาะการเที่ยวการอะไรมันจะให้ขาวไม่ได้เพราะว่าอ่า เข้าไปได้อยู่ในไห <laughs> ออกมานี่มันก็ทะเลแน่ลมแน่แดดแน่เนาะพี่น้องคะมันก็เป็นธรรมดาของการอ่าของการเที่ยวของการ holiday เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะตะเวนตกดินงามงามพี่น้องคะแต่ว่า วิไลอยากจะบอกอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่า สถานที่ท่องเที่ยวบ้านเราบ่ว่าที่ไหนบ่ว่าเกาะใดหรือว่าบ่ว่าจุดใดพี่น้องคะสวยๆทั้งนั้นค่ะพี่น้องเพราะว่าหยังหูบ่เท่าที่วิไลมาเนาะค่ะเท่าที่วิไลมาสามเกาะที่วิไลเดินทางมาเที่ยวกับพญายนี่เท่าที่มาฮอดเนาะค่ะพี่น้องคะทุกที่ทุกจุด ทุกหาดทุกเกาะที่ไปน้ำทะเลใส เลยค่ะน้ำทะเลใสงามค่ะพี่น้องคะแต่ละที่แต่ละไปดีอย่างหนึ่งเพราะงั้นเราเป็นคนที่บุกบุกที่ว่าอ่า จังจังจังอยู่ฝั่งนี้เนาะค่ะเนาะก็สิเป็นทางอ่าทางฝั่งที่ตะเวนตกดินเพราะงั้นเราสิเลือกเนาะค่ะเพราะงั้นเราสิเลือกแบบว่าอ่ายามมื้อแลงนั่งอยู่หาดเห็นอีตะเวนตกดิน ถ้าว่าไปทางฝั่งที่หาดอีหยังเนาะพี่น้องคะหาดศิวไลเนาะค่ะเนาะถ้าไปทางหาดศิวไลสิบ่เห็นอีตะเวนตกดินสิบ่เห็นงามๆจังซี่พี่น้องคะแต่ว่าการที่ไปเกาะ ไปเกาะจำเนาะค่ะไปเกาะจำพ่อใหญ่ก็เลือกที่สิอยู่ฝั่งที่แบบว่าอ่าฝั่งเกาะที่แบบว่ายามมื้อแลงเห็นอีตะเวนตกดินงามๆเห็นพระอาทิตย์อัสดงสวยๆเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็อยากวิไลได้เห็นงามๆแหละค่ะเพิ่นก็อยากให้วิไลได้เห็นหมองงามได้เห็นหมองสวยเนาะค่ะพี่น้องคะพอมาเกาะลันตาเพิ่นก็มาเกาะลันตาใหญ่เนาะค่ะเนาะเกาะลันตาใหญ่ก็คือว่าอ่ามันมันสิมีทางเหนือเนาะค่ะทางเหนือทางใต้เนาะค่ะเนาะพี่พ่อใหญ่กับพามาปะพาไปนั่งคือพาไปอ่าอยู่บังกะโลที่แบบอยู่โซนของทางใต้ของเกาะลันตาเนาะค่ะพี่น้องคะพอมาฮอดเกาะมุกพ่อใหญ่ก็มาอยู่โซนนี้ค่ะพี่น้องคะมาอยู่โซนที่แบบว่าเห็นพระอาทิตย์อัสดงเห็นตะเวนตกดินเนาะค่ะพี่น้องคะงามบ่ค่ะมาให้เบิ่งหน้าวิไลเด้อค่ะพี่น้องคะให้เบิ่งอีตะเวนเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะวิไลก็ขอขอบคุณพี่น้องปองปายเนาะค่ะมื้อนี้ก็บ่มีอีหยังเว้าเมาม้อยกับพี่น้องเนาะค่ะเนาะวิไลก็ขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนนะคะนะวิไลก็ขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลเนาะพี่น้องคะตามวิไลมาเที่ยวเกาะจำตามวิไลมาเที่ยวเกาะลันตาตามวิไลมาเที่ยวเกาะมุกนะคะค่ะสำหรับวันนี้ที่เกาะมุกก็เป็นหนึ่งวันอีกวันสุดท้ายนะคะเนาะสำหรับการล่องหรือว่าการตะลอนเที่ยวเกาะในภาคใต้ของเราเนาะพี่น้องคะ ไปพอกันไหม <laughs> ไปเจอกันไหมอยู่กรุงเทพนะคะ พี่น้องเนาะเพราะว่าพ่อไปรับพี่สาวพ่อใหญ่แล้วกะสิ รู้สึกว่าสิวางแผนกันไปเที่ยวตลาดล่มหุบที่สมุทรสงครามเนาะพี่น้องคะจะไปสมุทรสงครามก่อนอาจบ่แน่อาจสิสองมือหรือสามมือนะคะเนาะแล้วต่อไปก็สิจากสมุทรสงครามแล้วก็สิขึ้นไปทางพูนนะคะ ภาคเหนือเชียงใหม่บ้านเฮาพุ่นละค่ะบัดนี้จากลงสู่ใต้นะคะพี่น้องคะจากลงสู่ภาคใต้ขึ้นไปพูนขึ้นขึ้นภาคเหนือแหละค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็ขอบคุณนะคะอันนี้บ่มีหยังหลายนะคะขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ขู่สุขคนค่ะที่เป็นกำลังใจให้วิไลนะคะเนาะขอให้พี่น้องปองไปอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเนาะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะพี่น้องค่ะแล้วเจอกันใหม่พ้อกันใหม่เด้อค่ะคลิปหน้าคลิปใหม่อยู่กรุงเทพหรือว่าตลาดร่มหุบที่สมุทรสงครามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ